ไปต่อไม่ต้องไปแล้วไม่ต้องไปร้องเรียนนะพี่พอเหอะ ผมว่าโอเคครับลุง แกสงสารอีแจ๊ะ ทั้งที่แกโดนอีแจ๊ะแทงข้างหลัง แกโดนอีแจ๊ะจะเอาเข้าคุก อันนี้ไม่ได้เกี่ยวนะครับอันนี้ไม่ได้เกี่ยวนะ อันนี้ผมพูดให้ทุกคนฟังว่าเดี๋ยวจะโยงไปหาว่า ไม่ใช่ผมพูดให้ FC ฟังเพราะว่า คือ ผมก็งงกับแกว่า ทำไมต้องมาด่าเราด้วยทั้งที่ อีแจ๊ะมันทำอะไรไว้กับลุงไว้ตั้งเยอะแยะ อีแจ๊ะมันจะเอาลุงเข้าคุกนะแต่ลุงกลับมาห้ามผมลุงกลับมาด่าผม นะครับผมก็เลยงง นะครับ ที่ผมพูดเนี่ยผมอยากให้ FC มองไปลึกๆ ข้อเสียลุงมีไหมข้อเสียลุงมี แต่ข้อเสียของอีแจ๊ะมากกว่า นะครับข้อเสียของอีแจ๊ะมากกว่า นะครับ แล้วผมก็มาน้อยใจเสียใจ ที่มาบอกว่าผมเป็นคนส่งไม้ต่อ ให้กับบูมน้อยฟ้องลุงผมโคตรเสียใจเลย ผมโคตรเสียใจเรื่องนี้ผม ทั้งที่ผมมาคุยกับน้องบูมตลอดว่า ขอน้องบูมว่าพี่ขอแล้วกันทุกวันนี้ผมก็คุยกับบูมว่า น้องน้องพี่ขอนะน้องมันก็บอกได้พี่ ผมบอกน้องบูมว่าไม่ต้องไปว่าลุงไม่ต้องไปว่าป้าแล้วสงสารแก น้องบูมก็โอเคนะน้องบูมเป็นคนที่น่ารักนะครับผมบอก FC ให้น้องชายผมเนี่ยเป็นคนน่ารัก และเป็นคนที่ จริงใจ นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกท่านผมออกมาพูดเนี่ยผมอยากให้ FC ดูข้อแตกต่าง โอเคส่วนเรื่องคดีเราไม่ยุ่งอยู่แล้วเราไม่ยุ่งเรา ไม่เข้าไปก้าวก่าย อะไรมากมายแต่วันนี้ทุกอย่างมันเริ่มชัดขึ้น ชัดขึ้นเริ่มชัดขึ้น ผมให้ทุกคนมองถึงจิตใจ นะครับใช่ครับพี่นภพน้องบูมใจถึงพึ่งได้ และน้องบูมมันเดินสุดนะครับผมบอกให้ น้องคนนี้มันลั่นและมันทำจริงแล้วมันก็ไม่ใช่มาทำคอนเทนต์ ผมบอกไว้ให้ นะครับ เพราะฉะนั้น ลึกๆลึกๆแล้วเราต่างคนต่างห่วงกัน นะครับคือ แกลุงเนี่ยแกมองว่าผมไม่ฟังแกไม่เชื่อฟังแก แกก็เลยไม่พอใจว่าขอแล้วว่าอย่าไปตามเรื่องเลยพี่ อะไรเงี้ยแกขอผมแล้วแล้วผมก็ยังไปทำไม่คนก็ไปหาว่าแกเนี่ยไปทัวร์ลงแกหาว่าแกเนี่ย กับอีแจ๊ะเนี่ย แอบรักกันบ้างอะไรกันบ้างซึ่งมันไม่ใช่ คือแกคุยกับผมต้องนานแล้วแต่แกไม่รู้ไงว่าอีแจ๊ะมาด่าอะไรลูกผมแกไม่รู้ไง แกก็ไม่ดูอีแจ๊ะเหมือนกัน แกไม่รู้ว่าอีแจ๊ะมาด่าอะไรลูกผม มาด่าอะไรครอบครัวผมแกไม่รู้ไง นะครับลุงแกไม่รู้แกไม่ให้ดู แต่ผมดูมันตลอดมันมาด่าลูกเราเราจะยอมได้ไงอ่ะ มันด่ามานานแล้วมันแซะมานานแล้ว มาด่าเมียเรามาด่าอะไรเราอย่างเงี้ยมาบูลลี่เราเหมือนทุกวันเนี้ย นะครับ เหมือนทุกวันเนี้ย นะ แล้ววันนี้ FC ครับ วันนี้ที่ผมเอาต้องขออนุญาตนะก็คงจะไม่พูดบ่อยหรอกก็ขอแค่ไลน์นี้แหละพูดถึงแกพูดถึงลุงนะจะมามองว่าผม ไปเกาะอะไรลุงไม่ใช่คือผมออกมาแล้วผมอยู่อย่างเงี้ยผมสบายใจผมไม่กลับไปให้ลุงกับป้าเดือดร้อนหรอกเชื่อป่ะถ้าผมกลับไปลุงป้าเดือดร้อนไม่เอาผมขอออกมาตรงนี้ดีกว่า ออกมาอย่างนี้ดีกว่า อยู่อย่างเงี้ยผมสบายใจฝ่าถ้าผมกลับไปลุงป้าก็เดือดร้อนแน่นอน เพราะมันก็จะโยง นะมันจะโยง ทุกวันนี้มันก็พยายามที่จะโยงผมไปหาลุงกับป้าลุงป้าไหนไม่รู้นะ ครับก็จะโยงไปเห็นไหม ก็พยายามโยงให้สังคมเห็นว่าเนี่ยผมเนี่ยลุงป้าสั่งผมบางครั้งที่ลุงป้าไม่เคยสั่งผม แกไม่เคยสั่งหรอกให้ผมไปร้องเรียนอะไรของแกไม่เคยสั่งแกห้ามด้วยซ้ำแกไม่ชอบมันวุ่นวายเพราะแกโดนมาก่อนไงแกรู้ไง เรื่องบ่อบาดาลแกโดนมาก่อนเรื่องอะไรแกโดนมาก่อนแกไม่ชอบแกห้ามผมด้วยซ้ำไม่อยากให้ไปร้องเรียนแต่ผมมาแค้นไงเป็นคนที่ดื้อเป็นคนที่หัวรุนแรง ต้องพูดงี้เลยว่าผมไม่โอเคหรอกกับสิ่งที่มันมาด่าลูกผมมาด่าอะไรผมเก็บทุกช็อตแล้วผมเกลียดมันมากผมบอกให้อีแจ๊ะเนี่ยผมเกลียดมากเลยนะ ผม เกลียดมันมาก ผมบอกเลยว่าผมเกลียดมันมากแจ๊ะเนี่ยใครจะอะไรไงคืออีเหี้ยนี่ตายไม่เผาผีผมบอกให้ นะอย่างพวกไอ้จอร์จพวกนี้ผมยังให้อภัยได้ พวกยายทู่อย่างเงี้ย ประตูมะถุงเนี่ยนะผมยังให้อภัยได้เพราะว่า คนเหล่านี้ก็เป็นแค่ตัวประกอบ นะครับคนเหล่านี้คือตัวประกอบ นะแต่อีแจ๊ะเนี่ยคือหัวใจหลักซึ่งผมรับไม่ได้อีนี่เหลี่ยมเยอะ วันนี้ผมดีใจครับที่ผู้ใหญ่ใจดีหลายคนถอยออกไป ถอยเถอะครับทุกท่าน พวกท่านอยู่มีจะเสียกับเสียอยู่กันทำไมครับผมถามพวก FC หน่อย พวกคุณไปอยู่ทำไมตอนนี้อะไรนะ จัดกฐินหาเงินสร้างบ้านเหรอผมได้ข่าวมาเมื่อกี้ใครเข้ามาคอมเมนต์ผมเห็นแบบว่า ถึงขั้นก็ต้องจัดกฐินหาเงินสร้างบ้านเลยเหรอ มันทุเรศไปไหมอ่ะ ผมถามหน่อย มันทุเรศไปไหม นะครับ ครับพี่ฤทธิ์โอเคครับพี่ ผมถามเลยว่า มาแล้วคุณรัศมีพูดตรงๆอะไรวะคุณรัศมีอะไรวะ พี่รัศมีพูดว่าอะไรอ่ะ แกเป็นคนซื่อคนตรงไม่ทันเหลี่ยมไอ้แจ๊ะเหลี่ยมอีแจ๊ะมันเยอะมากแล้วมันก็คิดว่ามันใหญ่ในนั้น ใครทำอะไรมันไม่ได้ลุงแกรู้ไม่ทันเหลี่ยมมันถูกต้องครับ ถูกต้องครับ คือ ตามนั้นนะครับพี่รัศมี ผมขอมาเรื่องนี้ก่อน เรื่องอีแจ๊ะก่อน เรื่องลุงจบไปแล้ว เราพูดก็คือพูดแล้ว ผมได้พูดไปแล้ว ผมก็สบายใจแล้ว หลายคนถามว่า ทำไมลุงทำไมจงเกลียดจงชัง มันมีหลายเรื่องที่ผมไม่ฟังแก แค่นั้นแหละ มันมีหลายเรื่องที่ผมไม่ฟังแก ผมรั้น ตะเบงรั้นแกไง ก็เลยโดนนี่แหละ แต่เรื่องอื่นผมไม่มีนะครับ เรื่อง เรื่องเงินทอง เรื่องเงินทองไม่มีเสีย นะครับ จะมีเสียเรื่องดื้อนี่แหละ เรื่องเสียเรื่องดื้อทำคลิปเยอะแค่นั้นแหละ นี่คือข้อเสีย ของเรานะ เราก็ยอมรับ แต่วันนี้อีแจ๊ะเนี่ยนะครับ ผมบอก FC ไว้ให้ว่าคนอย่างแจ๊ะนะ สุดท้ายผู้หญิงคนที่ชื่อแจ๊ะในนิทานเรื่องนี้ จะไม่เหลือใครเลย ทุกคนเชื่อผมไหม แจ๊ะมันโชคดีนะ FC รู้ไหมว่าผู้ใหญ่ใจดีแต่ละคนเนี่ย พี่รอเรือ สาวผมแดง นะ พี่ตุ้ม แล้วก็อีกหลายๆคนนะ ที่ support คอยช่วยเหลือมัน ถามว่าพ่อพระเอกมีไหมพ่อพระเอกก็มี นะ พ่อพระเอกก็มี แต่พ่อพระเอกเขาไม่ได้มาขอทาน พ่อพระเอกเขาขายสินค้าขายของเขา แตกต่างกันไหมครับ อีแจ๊คขออย่างเดียว ขอค่าประตู ขอค่านู่น ขอค่านี่พูดให้ FC สงสาร FC อยากรู้ไหมครับว่าทำไมอีแจ๊ะไม่เลือกสาวผมแดง ทำไมไปเลือกอีคนไม่กล้าอยู่เยอรมัน เพราะอีคนไม่กล้าอยู่เยอรมัน จะออกรถให้ สาวผมแดงไม่ออกรถให้ไง ลองถ้าสาวผมแดงออกรถให้สิ มันก็ไม่ทิ้งสาวผมแดงหรอก และการที่จอร์จไป